สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาอัปเดตฟีเจอร์ที่เข้ามาในระบบประจำเดือนตุลาคมครั้งที่ หนึ่ง ไปดูกันเลยค่ะว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง ฟีเจอร์แรก เมนูเครื่องมือ การนำเข้าข้อมูลคำสั่งซื้อ ในการนำเข้าข้อมูลคำสั่งซื้อ ระบบได้เพิ่มแพลตฟอร์มที่จะสามารถนำเข้าได้หลายแพลตฟอร์มมากขึ้น รวมถึงสามารถกำหนดสถานะคำสั่งซื้อ และสถานะการชำระเงินได้เลย ตัวอย่างเช่น นำเข้าข้อมูลคำสั่งซื้อ รูปแบบการชำระเงินแบบโอนเงิน เลือกสถานะคำสั่งซื้อเป็นกำลังดำเนินการ และสถานะการชำระเงินเป็นยืนยันแล้ว เมื่อนำเข้าเรียบร้อย หากไม่ได้เปิด Upsell ไว้ จะได้คำสั่งซื้อที่พร้อมในขั้นตอนการจัดส่งเลย สอง เพิ่ม ยู อาร์ แอล Social ช่องทาง Facebook ในเมนูลูกค้า ในเมนูลูกค้า เมื่อเพิ่มลูกค้าใหม่ หรือแก้ไขข้อมูลลูกค้า จะสามารถเพิ่ม ยู อาร์ แอล โปรไฟล์ของลูกค้าได้ เมื่อนำ ยู อาร์ แอล มาวางในช่อง ระบบจะแสดงชื่อโซเชียลขึ้นมาให้ทันที เมื่อคลิกไปที่ ยู อาร์ แอล Social ระบบจะลิงก์ไปแสดงหน้าโปรไฟล์ลูกค้าทันที สาม สถานะ Upsell ในเมนูคำสั่งซื้อ ระบบได้ปรับปรุงในเมนูคำสั่งซื้อในแท็บสถานะการ Upsell เมื่อสัญลักษณ์แสดงเป็นสีส้ม คือคำสั่งซื้อนั้นยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ และยังอยู่ในเมนู Upsell แท็บทั้งหมด และเมื่อแสดงสีฟ้า คือคำสั่งซื้อนั้นอยู่ระหว่างรอ Upsell และอยู่ในสถานะติดตาม และเมื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์สีเขียว คือ Upsell สำเร็จ เมื่อแสดงเป็นกากบาทสีแดง คือการ Upsell ไม่สำเร็จ และหากสัญลักษณ์แสดงเป็นสีเทา คือคำสั่งซื้อนั้นไม่ผ่านกระบวนการ Upsell และนี่ก็เป็นการอัปเดตระบบประจำเดือนตุลาคมครั้งที่ หนึ่ง ที่เพิ่มเข้ามาในระบบนะคะ ฝากติดตามการอัปเดตระบบในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ